เบิ่งแหน่ย่างแล้วบ่ ย่าเพิ่นเข้ามาหา
ให้เดี๋ยวเอ้ย ได้อ้อนี่ให้อ้อ
อีไปไล่งัวของคอกลูก พอใจมึงคือเลิกงานค่ำแต่นอมื้อนี้ปกติสำนี้เขาเลิกมาเบิดแหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สงสัยเมานะอยากแล้ว มันเปลืองน้ำมันอยู่รถนะ เปลืองบ่ มาล้างรถพี่น้อง ไปทางใดล่ะ มีแต่พ่อใหญ่มาก่อนนะ นี่ไปได้หางตองมาเลย มากั้นใจตีมาโลด เขาเจ้าเอาอันหางตองกล้วยหยังกั้นใจตีแล้วมันสิเศร้า
มื้อนี้วันกินดับทำนะ
ว่าคุณแพ้แล้วเนี่ย
มื้อนี้วันกินดับ
อะไรกันแท้
พอมันก็จะได้อู่ก็จนแหละ
กั้นใจเด้อ สามบาท โอ้มันกระโปบเซยเด้อผู้มันแล่นแล้วผู้
เมื่อไหร่
ยัง
หากนมา
ลูกมันกาจนอันเขาแก่จนบอกว่าผงจ้า
โอ้ย
อืม
รู้สึกแค่นี้ก็ได้
คือยังบ่ทันเลิกอยู่พ่อ
กูโลกูรู้ว่า
แล้วแล้วนี่นะ
เรื่องของเดียวนะ กูก็ได้ มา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  ไปเอาไปดูกันว่าเท่านี้ ปัจจัยชนสามบาท
อยู่ส้นอยู่ใช่นะ
ต้องทำแม่ของกูเลย
เอาไปส้นเติมๆนี่
โอ้ยหัวเลย
เออเอาไปมันสิคำซะนะ มื้อนี้วันชิ้นดับได้เนาะ บ่จักส้นต้นกล้วยบ่จักตีกับป้านนี่โอ้ยกี่เอ้ย
เปิดว่าเปิดอัน ให้น้ำอาว
<laughs> สมองมันซ่า หมูลง หึงแล้วจะมาหายนำ
กูเอาพักอันใดเมื่อมื้อนั้นกูก็ลืมซะอยู่เฮือนลูกหมอน
ไปเก็บเอาใหม่
อืมกูเป็นกูเป็นว่าสิเตะ
น่ะนะไปเก็บเอาใหม่ตื้อจะว่ากันแหย่นั่นนะพ่อ
ขาดเขาไปเก็บ
เขาไปโลดคุณนะพ่อ เสียเจ้าสิพาน้ำใหม่กับบ่ได้ไปซ้ำ
เอาไปใช่หมู่บ้านก็ค่าขุดน้ำเพิ่นนี่
ไปใช่
อันเบิ่งอัน ไปบุญมาน้องพามแล้วก็เบิ่งอันนั้นเด้ เบิ่งโทรศัพท์นะ แล้วเขาว่ารถจักรชนรถจักรอยู่ทางเวเขาบ้านน้องพาม
เจ้าก็คิดว่าเป็นอ้าวอีกี่ติ
ก็เบิ่งแหล้วเบิ่ง เบิ่งมันจนสุดเลยติ
อะไรเขาเรียกอะไรแม่
เดี๋ยวเลยเด้
เบิ่งเลยเขาว่าว่า แม่ยิ่งนั่นคนบ้านอีหยังแล้วผู้ชายน่ะบ่จัก จักบ้านได้บ่จัก
อืม
ก็รับ ถาเบิ่งรถเขานะเมื่อไรละเออรถน้อย
โอ้ เป็นว่าให้เลือดไฟชนกันก็คิดว่าแต่ลูกเจ้าของ
เอาของเพิ่นไปบุญมันทางน้องพำเฮ้ย
จุเฮากายไปก็ยังเห็น
เห็นบ่
อืม
ไปแล้วก็จอดรถ
อยู่ทางใดบ้านน้องพำบัดนี้
ไปมีต้นเลยนะ
ป้าโถ
อ่ะโทษผัดบ่หัก
แบดเบิร์ด
สมาไปไกลบ้านน้องพำ
ไปเมื่อคืนนี่เพิ่นมาเพิ่น ไปอีแหละเพื่อนบัก อีหยังก็ เพื่อนบักอีหยังก็ เพื่อนบอกบัด
ล่าสุดพี่น้อง เรามาเผามาแล้วเลยพอ
เออได้หลายทีแล้วเหรอ
เป็นมาเราตายอะลีพี่น้องเอ้ย มาเราตายอะลีเรามาเผาแม่นมาเราอะลี โอ้ยเอาออกมานะป้าป้าเข้าเข้าเข้าป้าลูกป้า
ย่านเด้
ไปพากันเขาก็ไปกับบ่าแม่
เออเผาขวดตัวตรวจอยู่
ว่าย่านได้ย่านหายกันนะย่านเด้
พลิกพลิกป้าหน่อยยาย ป้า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 
ย่านอย่างได้เฮาแหงมันหันหากระยา
อืม
เฮายังใจหายอยู่จนย่างตามก้นบ่ว่าง
เก็บไปใส่ค่ะ
เออนะ
เฮาย่านมัน ย่านมันไปตกอันนั้นไป ล้มไปยังอะหาย
เบิ่งเบิ่งนี่อ่าเออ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 เล่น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  เขาที่จะวางเงี้ยนี่เนาะ พอเพิ่นก็มาเอาม่างเตียงออกพี่น้องเลย
อืม
มาซี
จนมัน
หึ
เพิ่นว่าบ่แม่นมาเพิ่น
หูจักว่า
ฮะ
เพิ่นว่าบ่แม่นมาเพิ่น
เอาอีกแล้ว
บ่แม่นมาเพิ่นมาจูดบ่แม่นมาตัวเองเพิ่นมาจูด
เอออันนี้ก็ขี้เล็กบ่
ไม่ ไม่มีก็ว่าอะไรอีแล้วแล้วเราอะมาไปซะ
บ่มัน
เอาว่าจักแล้วจังมาไป
ปูนเป็นตรงยางแต่ยัง
บ่เห็นมาเรา
มาขายเลยนี่
อืม
เราไปจือกันมา
เออหักที่แม่นนะ
มันมันสิมันสิคนออกเบิดเราบ่จื้อซ้ำ
เห็ดบ่นะ
โอ้ย
ต้มซะก่อนบ่
เฮ้อตากแห้ง
บ่ตาก
ในหางเขาก็
โอ้ยถ้าเราเห็ดง่ายๆนี่เขาว่าง่าย
ในค่ะ ในหางกับบ่มีหัวสีขาวเพิ่นว่า
พระ
อืม
จะมันคือบ่บอกปะเฒ่าแต่ปะเฒ่าเอ้ยมันสิมีได้จังได๋คันแนมคนมันหล่นบ่แล้วมันสิเน่าแล้วว่าสิ
พเห็นหมาอยู่บ่จ้ะ
เห็น
จัก
บ่
เห็น
หมาเราเองน่ะเห็นอยู่
โอ้ยมันยังตายไหม
อ่ะ
มาแล้วก็บ่เห็นนักอันนี้ก็บ่บ่แม่นมาเรา โอ้ย ก็แม่นหั้นแหละบ้าเรา
เออ อีโบ
นี่สิบ่แม่น
อีโบแล้วว่าอีโบแล้วว่า เราไปซื้อ
ว่าสิปิ้งปลาส่วนแม่ย่ากินพี่เนาะสุดท้ายแม่ย่าปิ้งสู่กินเด้อบาดนี้
โอ้ยคันเอาร้านเก่าบ่ได้
คือมาเปิดด่างเลยเนาะ
หำเป็นมอดลงไหนไหนหำ
มอนลงอีกไหมลูก
ยะ ไอ้มาลงก่อน
เบิ่งเบิ่ง ค่ะสีแหงเลยแล้วมันบ่พอกิน
นั่นนั่นนั่น
เออเออเอออย่าค้างอย่าค้างอันอะไรอีเบิร์นอย่าค้างอย่าอย่ามอดลงแห้งไร เดี๋ยวแม่
อืม
อันนี้ได้ยินน้อยหนึ่งหันพ่อลูก
เอาขึ้นให้น้องอีกแน่
ได้ยินแล้ว
ได้ยินอยู่บ่
อืมเขานั่ง
กูกะละอาบแล้วกูก็กูก็บ่อยากให้หาย
กินโซ่ได้กินโซ่เล็กน้อย
แต่งกินแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เพิ่นเอ๊ะเพิ่นเอ๊ะ
อันป่นจักจั่นถ้าป่นไว้ ป่นนางจักจั่นป่นกับตู้เย็นไว้แต่โดนเตอะไปแล้วพี่น้อง พออันเบิดเบิดหนามาแล้วพี่น้องเบิดย่ามมาแล้วนางจักจั่น
กระยา
อันอันในบ้านนะคือว่า ออกไปนั่นนี่ละเหาะเหาะ คือว่าทาง
อืม
นาง
ตายแล้วมันแก่
นางนางตัวอ่อนมันน่ะเด้เนี่ยฮะตำเนี่ย ตัวอ่อนที่มันหากันเลาะขาบออกมานะอ่อนๆนะ
เขาเนี่ยมาขายอยู่
ไม่ใช่ใส่ตัวไหน
อันนี้แหละมันจะอีหยังก็จะบ่ย่างนะเนาะเพราะ
เออ
บ้าน
ว่ามันใหญ่ได้ติ
เออ
เออบ้านดอนหยาโน่นี่
แต่มันแต่มันกระแสบกลัว ให้กินสูตรสู่เพิ่นกินพี่น้องก่อนเมื่อ
โลหนึ่งแสนแสนสามสิบ
มีอันปิ้งสิ้นแห้งแล้วก็ หวานเราเห็ดเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอาเขาแช่ตู้เย็นไว้ ตำแจ่วพริกดิบ ปิ้งปลาปิ้งปลาคองบ่แม่นปลาคองซื้อซื้อมื้อนี้มื้อวานได้พี่น้องซื้อแต่โดนแล้ว
เพิ่นมาขายอีกแล้วมื้อนี้
อ้าวเจ้าบ่คือเจ้าบ่บริญาตน้ำบ้านน้ำเมืองบ่คือบ่ว่า
ของเขาว่าเขาประกาศบ่ให้กินปลาของเพิ่นก็ยังมาขายอยู่
ยังจะมีนะ
เออ
จะมีในเอิงนั่นน่ะ
เออเพิ่นว่า
เออมันแล้วมันห้องอยู่นะ
บ่ต้นต้นสีผ้า
เพิ่นว่า
อืมเอาก็บ่เอาก็บ่เอาเพิ่นว่ายังสองโลเพิ่น
บุ อืมอยู่ร่มบุ
อ้าวยังมีผู้ซื้อน้ำเหล้าอีกอยู่
มันก็สิมีนะ
มันเป็นยังเกาะเขาว่าเอานะ
อัน
ทั้ง
ลดสารเคมีอันมันน่ะนะลง
ขวมโลก
เคมีลงลำโพง
เขาเราบ่ให้กินปลาน้ำคลองนั่นให้งดซะก่อน
มันลงอยู่ใช้เลยเขามา
ลงอยู่
ลง
เทถิ่ม
ทางเหนือเพิ่นเด้
ลงอยู่รวมผาบาง
เขามาเทถิ่มเหรอ
อิหยังว่ามันมันมันแตกบ่หรือมันอิหยังสักอย่างนะเฮาพัง
ปีนบ่
บักอีว่ามัน
กับ
ทางน่ะจนหมุนเบิด
หากฮู้แต่ว่าอัน
อืม
สารเคมีลงแล้วเขาเจ้าห้ามบ่ให้กิน
อืม
มันปีนเอา
ออกฮอดข่าวพุ่นน่ะ
อืม
เขาเจ้าห้ามบ่ให้กินทั้งไทยทั้งลาว
อยู่โลกประบ้างเพิ่นก็เพื่อลงมาพี่มากัด
คันฝนตกแห้งน่ะมันสิลงมาไวอันนี้ฝนหักบ่ตกซื่อๆมันน่ะค่อยไหลลงมา
อืม
เผื่อมันสิจืดเบิดเนาะ
อืม
โอ้ย
อืม
ไปทางใดบ่แหละ
มาแต่น้ำงืมเพิ่นเพิ่น
ขึ้นมากินข้าว
มาแต่งามน้ำงืมเพิ่นบอกเพิ่นน่ะเอ
<coughs>
อมาแต่น้ำงืมเพิ่นแล้ว
เจ้าบ่คือบ่ย้านน้ำหมู่ว่ะสิบ่คือยังเอามาขายอยู่
เพราะว่าเขาบ่ให้กินให้หยำเพิ่นยังมาขายปูขายปลาอยู่
เออ
แต่ยังมีผู้ซื้อน้ำเหล้าอยู่หั่นเด้
มีอะไรเหลือสองโลเราอ่ะบ่เอาก็บ่เป็นหยังเราอ่ะ
อืม บ่เอาก็บ่เป็นหยังแล้วมันยังสองโลแล้วอ่ะ
แล้วเพราะว่าไปทางนั้นอีกแล้วก็ดิ
จะทำกันเรียกว่านี้
เอฟ ซี แซวอาวอันยูกิว่าหล่อว่าซั่น หล่อกว่าอ้ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
อืม สูงกว่าอ้าย
เออหน้าตาก็ ดีกว่าหมู่อยู่ดอกพี่น้องใครกว่าหมู่อยู่ดอก แล้วคันได้เบิ่งนะ
นี่ให้มันเบิ่งอะไรแต่กินข้าวก็คือบ่เห็นป้อนนำนี่
อืมคัน
บ่เชียวบ่อนนี่
กูแม่ใหญ่จ้ะล่ะ
เออเอาเอาเอาปลามาให้แม่ใหญ่อันป้อนนะอีเอาปลา
เออปลาบ่
ใส่ที่เขา
เอาไปเบิดติบข้าวให้
เราหนุ่งเสือแขนยาวนะบ่นอนนะ
เออเราหมักได้สุดหัวใจเรา
เออ
คือเอามาเบิดแล้วบัดนี้
เอามาเบิ่งแล้วกินบ่เบิดดอกต้นคนนี้น้อย
เอา กินบ่เบิดก็เอามาเบิด
โอ้
เราหมักสุดใจเราบ่จักร้อนบ่จักหนาวแต่ว่า เราใส่สองคืนสามคืนเลยเมื่อแล้วเราสักออกมาอยู่นอกมุ้งมีละฮ้อน
คือนี่ไปกลางผัดร่มให้
เมื่อคืนนี้เฮานอนเฮานอนบ่ได้กางมุ้งเลยเมื่อคืน คืนนี้เฮานอนบ่ได้กางมุ้ง
ขึ้นมาเด้อพ่อใหญ่เอ้ยอาบน้ำบ่
อืมเนี่ย
เอานะ
จะมาก็จะขึ้นมากเลย
เออจังย่อพากันกิน
พระเจ้านี่ได้
เบิ่งได้เบิ่งดี
ให้ทุกคนกินข้าวแล้วจังเมื่อพี่น้องกับช่องปาก
โอ้ยกอง กลมันแต่ไร คันมีเวียกแล้วเขาเปิดอันนี้หันเบิ่งแล้วเฮ็ดได้ ถ้าผู้เปิดบ่เป็นเฮ็ดก็บ่ได้แหละ
เฮาเฮาเฮาบ่รหัสเป็นในโทรศัพท์อาจารย์นะตัวนั้น
เป็นเนาะ เป็นเนาะ
ตัวนี้เลย
เฮ็ดเป็นว่า
โทรน้องเบิ่ง
เฮ็ดเป็นเนาะคือมันน่ะ
อืม
เครื่องไหนที่มันเปิดเป็น
เอาพี่น้องไว้ให้จิลาคลิปไว้สำนี้เลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณ
เพราะอันก็บ่เป็นบ่อยลอย
เป็นอะไรตัวใดบ่บ่มาก
ทุกท่านที่เบิ่งที่ชม
เป็นหมอมันเฮ็ด
พ่อ
ตัวใด